การลุ้นข้อมูลการจ้างงานในสหรัฐอเมริกา และการประกาศของสถาบันการเงินธนาคารกลาง Fed ทำให้ดอลลาร์สหรัฐ USD มีแนวโน้มที่จะแข็งค่า การเตือนเกี่ยวกับความเสี่ยง การลงทุนในตราสารทางการเงินและเงินดิจิตอลมีความเสี่ยงสูง ซึ่งอาจส่งผลให้คุณสูญเสียเงินทุนบางส่วน หรือทั้งหมดตลาดการเงินและเงินดิจิตอลมีความแปรปรวนอย่างมาก และอาจได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกต่างๆ เช่น การเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจกฎหมายที่เกี่ยวข้อง หรือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการซื้อขายด้วยมาจิ้น สามารถเพิ่มความเสี่ยงทางการเงินให้กับนักลงทุน ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนในตราสารทางการเงินหรือเงินดิจิตอลควรศึกษาและเข้าใจความเสี่ยงและต้นทุนที่เกี่ยวข้องอย่างดีควรพิจารณาวัตถุประสงค์ในการลงทุนระดับความเชี่ยวชาญและการตัดสินใจในการยอมรับความเสี่ยงอย่างไรก็ตามคุณควรพึ่งพาคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหากคุณไม่แน่ใจ Fusion Media ขอเตือนความสำคัญว่าข้อมูลบนเว็บไซต์นี้อาจไม่เป็นเวอร์ชันเรียลไทม์หรือเที่ยงตรงแม่นยำเสมอข้อมูลและราคาที่แสดงไว้อาจไม่ได้มาจากตลาดหรือตลาดหลักทรัพย์แต่อาจมาจากผู้ดูแลระบบ ดังนั้นราคาอาจไม่เที่ยงตรงและอาจแตกต่างจากราคาจริงในตลาด จึงไม่เหมาะสำหรับการลงทุนจริงทั้ง Fusion Media และผู้ให้ข้อมูลบนเว็บไซต์นี้ จึงไม่รับผิดชอบใดๆกับความเสียหายหรือการสูญเสียที่เกิดจากการลงทุนของคุณ การใช้ข้อมูล ห้ามใช้จัดเก็บทำซ้ำหรือแจกจ่ายข้อมูลบนเว็บไซต์นี้ โดยไม่ได้รับอนุญาตล่วงหน้าอย่างชัดแจ้งจาก Fusion Media หรือผู้ให้ข้อมูล ผู้ให้ข้อมูลสงวนสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาและข้อมูลบนเว็บไซต์นี้ Fusion Media อาจได้รับผลตอบแทนจากผู้โฆษณาบนเว็บไซต์ ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อข้อมูลที่แสดง แนะนำ เวอร์ชันภาษาอังกฤษของเอกสารนี้เป็นเวอร์ชันหลักหากมีข้อขัดแย้งระหว่างเวอร์ชันภาษาอังกฤษกับเวอร์ชันภาษาไทย ควรให้เปรียบไปกับเวอร์ชันภาษาอังกฤษ